AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มนะครับผม เข้าหน้าหนาวอย่างเต็มตัวแล้วนะครับของเดือนพฤศจิกายน เช้านี้ก็หมอกลงเต็มเลยครับผมแล้วก็อากาศค่อนข้างจะเย็นมากๆครับ แวบ อัปเดต ร้าน คาเฟ่ที่ผมกำลังจะทำหลังจากนี้คร่าวๆครับผม ยังไม่แล้วเสร็จ ยังเหลืออีกหลายขั้นตอน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูผักสลัดครับ ผักสลัดที่ ผมปลูกเอาไว้ ก็คือของผมจะทำเป็นคาเฟ่ and organic farm นะครับที่จะเป็นร้านกาแฟสด แล้วก็อาจจะมีผสมกับผักสลัดออร์แกนิก แล้วก็สินค้าออร์แกนิกต่างๆ ก็จะมีแปลงผักสลัดปลูกหน้าร้าน ปลูกในบ้านแล้วก็จะมาปลูกตรงนี้ ตำบลปังงิ้วอำเภอศรีสัชนาลัยที่ผมอยู่อะครับมันจะเป็นเส้นทางรอง มันไม่ใช่ถนนสายหลักนะครับผมแต่มันก็สามารถเข้าไปเชื่อมต่อกับถนนสายหลักต่างๆของเขตศรีสัชนาลัยได้อะไรเงี้ยครับมันไปเชื่อมต่อ ที่จะไปแพร่ได้ ไปอุตรดิตถ์ได้แล้วก็ไปตัวเมืองสุโขทัยได้ครับมันเป็นทางเชื่อมต่อกันแต่แค่มันเป็นทางรองแค่นั้นเอง อันนี้ผมก็จะมาใส่ปุ๋ย รอบที่สองรอบแรกครับสำหรับแปลงพวกนี้ แล้วก็เดี๋ยวใส่ปุ๋ยรอบที่สองแล้วก็จะคลุมดินแล้วครับผม จะเติมปุ๋ยให้ได้มากที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ ผักสลัดหน้าหนาวมันข้อดีมันก็อย่างเงี้ยครับก็คือหนึ่งแสงมันไม่เยอะมากพอแสงมันไม่เยอะมากแดดมันไม่ร้อนมากเราก็ลดน้ำน้อยลง แต่มันก็ยังมีแสงอยู่แต่เราก็จะลดน้ำได้น้อยลงเพราะฉะนั้นดินมันจะไม่แห้งมากอะครับ มันก็จะช่วยทำให้ พืชสามารถดูดซึม สารอาหารต่างๆได้ตลอดเวลาเพราะว่า เวลาเราปลูกผักสลัดอะครับสิ่งที่ พืชต้องการก็คือตัวลำเลียงนั่นก็คือน้ำอะครับ ที่มันจะดูดซึมสารอาหารต่างๆเข้าไปถ้าดินมันแห้งมันไม่มีน้ำมันก็ดูดซึมสารอาหารต่างๆไม่ได้มันก็ไม่สามารถครบกระบวนการขั้นตอนใน การที่จะ ในการที่จะไป พัฒนาปรับปรุงให้มันเป็นสารอาหารต่างๆเพื่อเลี้ยงต้นเลี้ยงใบเลี้ยงอะไรต่างๆไม่ได้อะครับ เพราะนั้นมันก็จะมี4กระบวนการขั้นตอนอย่างที่ผมเคยเล่ามาในหลายๆคลิปอะครับ1ก็คือน้ำ2ก็คือดินแล้วก็ธาตุอาหาร แล้วก็ดินที่ร่วนซุยแล้วก็มีธาตุอาหารอย่างเงี้ยครับ3ก็แสงแดด4ก็ กระบวนการอะไรอะกระบวนการของดินเนี่ยแหละครับ มีดินมีธาตุอาหารมีน้ำแล้วก็มีแสงแดด4กระบวนการเนี่ยครับมันจะทำให้พืช ผักสลัดต่างๆของเราเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว เพราะถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปอย่างเงี้ยครับมันไม่ครบองค์ประกอบมันก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ช้าลง เช่นมีน้ำโอเคแล้ว สารอาหารโอเคแล้วแต่ดินไม่ดีดินแน่นเกินไปอย่างเงี้ยครับ รากมันก็เดินลำบากอะไรอย่างเงี้ย สองพอ ไม่มีแสงแดดเลยอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นหน้าฝนอย่างเงี้ยแสงแดดน้อยอย่างเงี้ย แต่มีน้ำมีสารอาหารเพียบแต่แสงแดดไม่มีมันก็ไม่มีตัวอะไรที่จะมาช่วย ปรุงสารอาหารต่างๆเพื่อเอาไปเลี้ยง ต้นเลี้ยงใบเลี้ยงดอกอะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะมีน้อยลง รูปแบบมันก็จะประมาณนี้ถ้าถามผมว่า ปลูกผักสลัด ได้หน้าไหนได้บ้างเนี่ยครับถ้าผมตอบก็คือปลูกได้ทุกหน้าเลยแต่มันก็ยังมีปัญหาว่า แต่ละหน้าแต่ละฤดูกาลนะครับมันก็จะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันไป เพราะนั้นเราแค่ต้องเข้าใจมันให้มากพอประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆถ้าเราเข้าใจมันมากพอเราก็จะรู้ว่าเราควรจะปรับปรุงตรงไหนพัฒนาตรงไหนต่ออะไรประมาณอย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัด วันนี้เช้านี้ก็จะมาอัปเดต สถานการณ์ต่างๆให้เพื่อนๆรับรู้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆให้รับรู้ว่า มันจะไปยังไงต่อแล้วมันจะทำอะไรได้บ้างหลังจากนี้ ประมาณนี้ครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นๆเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ